เอาดังไฟ เบิ่มมันตัว ซิมเบิ่งดูผักกระเดาขมปานใดขมเป็นไดบอกรสชาติดู ขมบ่
บ่ปานใด
เพิ่นแจกมา ใบใหญ่ใหญ่ไป สมว่าไผ่ยักษ์อยู่ดอก คือสิไผ่ยักษ์แท้อยู่ อ่ะปลูกแล้วเราก็รดน้ำแล้วบัดนี้ สวัสดีจ้ามื้อนี้ สวัสดีกันใต้ต้นผักกระเดาจ้ะ พ่อน้องดินกำลังขึ้นต้นผักกระเดาอยู่ นี่จ้ะบ่บ่สูงเด้อ ให้เบิ่งต้น นี่ ขึ้นโต๊ะอันนี้ ขึ้นโต๊ะยาวนี่ กำลังงาม บาง บางช่อก็บาดแล้ว นี่จ้ะผักกระเดามัน ปลูกไว้ตรงน้ำตกน้อยเฮานี่แหละจ้ะ นี่ นี่ มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้โอ้โอ้ นี่จ้ะ นี่เก็บไว้ มาเติมกัน นี่จ้ะ นั่นก็เป็นหมู่ที่เด็ดไว้ เสร็จแล้วเราก็จะออกไปหน้ากันจ้ะ ปลูกไว้อยู่บ้านเด้อจ้ะ ผักกระเดามันกะเฮ็ดหยังกินได้ มันก็มีรสชาติขมแน่อยู่จ้ะ แต่ก็บ่ขมหลาย จะเอาไป ลวกแล้วก็ กินกับ พริกหวานกับปลาดุกย่างจ้ะ เอาดังไฟ เตาฟืนธรรมชาติ ปาดฟืนคือกองใหญ่แท้ พูนน่ะฟืน <laughs> ฟืนฟรีติ ฟืนฟรีฟืนฟรี
ใส่ของฟรีจนเคยนะ
อืมดังไฟลวกผักกระเดา
ไฟฟ้ากับไฟพี่บ่ มีแดด
ไม่ได้เอาไผ่มานำเด้นี่
ฮะ
ไผ่ ไผ่ซางหม่น หาต้น มันมีใบอยู่เด้ปลูกเลยบ่ ให้โตปลูกก็ได้มั้ง
ปลูกกับพุ่นแหละต่อไปพุ่นแหละ
อืม
หมองยี่พ่อว่า
เดี๋ยวไปปลูกไผ่
สี่คูณสี่ไปเลย
นี่ เอามันตีลวกกิน ปลาดุกเก่ามา
มีเข้าแล้วบ่
บ่แล้ว
กินนี่เนียนบ่ สองถ้วยไปเล่นเขา
หุงข้าวหลายบ่
ข้าวเหนียวอีก
อันนี้หุงไหมเดี๋ยวนี้หรืออุ่นสิหุงบ่
กำลังหุง
โอ้กินโลดคันสิปลูกไผ่แล้วแล้วกันสิ เอาไข่กลับบ้านท่านแล้ว
โอ้ยข้าวเดียวสุกแล้วเขา
บ่มันค่ำแล้วแม่
สามสิบนาทีเห็นปะ
นี่ละข้าวแลงมันตี ปลาแดกบอง ปลาดุกย่าง เขาก็ได้สุกแล้ว หุงไว้จังซี่บ่
หุงไม่ขึ้น
โอ้ไฟลุกดีเนาะ
อืม
แล้ว เอา เบิ่มมันตัว ลวกผักกระเดา โอ้ปิดฝา
มันจะหอมดี ใส่ลดเวลาลง
บุขี้ยาว <laughs> บุขี้ยาเต็มไม้เต็ เปิดดู พวนนะ เขาบ่ลวกโดนดอกกระเดามัน โอ้ยกิน
กินแต่ผมเลย
กินเป็นแต่ขมสิมึงดู พวนนะ
อร่อย
ซิมมึงดูผักกระเดาขมปานใดขมหน่อยขมหลาย สิซิมมึงเด้อเอามันตีซิมดู เป็นไงบอกรสชาติดู ขมบ่
โมเป็นไง
แซ่บบ่
อืม
เบื้อว่ะ
มันมันนะ
ผ่านผ่าน โอ้ตีกินเขาก่อนหมูเลยวะ กินเขาผู้เดียวบามบามเลย จานนี้ก็เป็นไผ่ซางหม่นที่ปลูกไว้ นี่ นี่อีกต้นหนึ่ง มีล้ำขึ้นมาแล้ว ไผ่ซางหม่นนี่เอามาทั้งหมดสิบต้น ตาย เหลือสองต้น ก็ปลูกห่างกันกับผลเถียงนา ไผ่ซางหม่นนี่ปลูกไว้ถ้าใส่ไม้ เพราะว่าลำไผ่มันจะตรง ใส่ ประโยชน์ไม้หลายกว่ากินนอ เพราะว่าไผ่ที่ไว้กินนอกับพูนไผ่กิมซุง กิมซุงต้นใหญ่แล้ว ว่าแต่หดน้ำก็คือได้กินนอเลย จ้ะ กิมซุงอะขยายพันธุ์ง่ายจ้ะ นั่นก็คือ มีอยู่ต้นเดียวแล้วก็นอกนั้นก็ขยายเอง บ่ได้ซื้อ แต่ว่าซางหม่นนี่ขยายบ่เป็นเด้ซื้อเอาอย่างเดียว ซื้อมาปลูก ส่วนนี้ก็เป็นไผ่ ไผ่ยักษ์ เพิ่นว่าไผ่ยักษ์ อันนี้เป็น ศูนย์เพาะพันธุ์กล้าไม้ เพิ่นแจกมา ใบใหญ่ใหญ่ไป สมว่าไผ่ยักษ์อยู่ดอก คือสิไผ่ยักษ์แท้อยู่ ไผ่ยักษ์น่านนะสันเพิ่นว่านี่เพิ่นแจกมา ได้สองต้นเหลือสองต้นได้มาสิบเพื่อนเหลือสอง พูนต้นหนึ่งทั้งพุ่น พูนจ้านี่ก็เป็นอีกต้นหนึ่งนี่ ไผ่ยักษ์ ได้มาสิบเหลือสอง เห็นว่าปลูกสิบต้นบ่จำเป็นต้องได้สิบต้นดอกได้สองต้นก็ดีใจแล้ว สิมาปลูกใหม่อีกห้าต้นซางหม่น พูนคนปลูกแบกปลูกจกมาแล้ว คนเขาบ่บูนี่ลองมึงดู โอ้โห ปึ๊ก คุณนะ พอได้อยู่พอได้อยู่ ก้นไปเด้อเดี๋ยวจะไปเอาไผ่มาให้ หาหลุม ลงปลูกเลยบัดนี้ลงมือ อันนี้เพิ่นนั่นซ้ำใส่ขวดพลาสติก สีกเอา สีกออกเอา นี่ออกแล้ว ปลูกลงไปบัดนี้ ตั้งตรงจากหลุมก็พอเด้อ ให้มันตั้งตรงจากหลุม นี่ถ้าซื้อเขาซื้อกิ่งมานี่ถ้าบ่พร้อมเขาก็ซ้ำไปก่อนก็ได้ ซ้ำให้หากมันเดินดีๆก่อนก็ได้ หรือจะปลูกลงเลยก็ได้ อ่ะปลูกแล้วเราก็รดน้ำได้บัดนี้ รดน้ำให้ชุ่มๆมือละเทียก่อนเด้อปลูกไม้อ่ะ ให้มันแตกใบออกมาก่อน จึงค่อยเว้นมือก็ได้ เอา ไปไล่หดไปบัดนี้ ตะเว้นก็กำลังสิตกดิน บรรยากาศอยู่ไฮ่อยู่นา ป้ามื้อนี้ก็ ลาพี่น้องไป พร้อมกับตะเวนตกดินนี่เด้อ ฝากเป็นกำลังใจ ให้บ้านไร่รักดินเด้อจ้า กดไลค์กดแชร์กดซับตะไคร้ติดตามกันได้เด้อ ผู้ใดเริ่มต้นเฮ็ดเกษตรใหม่ๆกะเข้ามาเบิ่งกันได้จ้ะ ไปแล้ว